นี่เป็นภาพเหตุการณ์น้ำท่วมถนนกาญจนวนิชครับในพื้นที่บ้านบางดานตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับดูครับเหมือนน้ำพุเลยครับพุ่งขึ้นมาเป็นก้อน แบบนี้เลยครับเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขารูปช้างนะครับเมื่อช่วงเช้าครับยังคงมีน้ำท่วมอยู่ครับ เป็นน้ำที่เกิดจากฝนตกเมื่อคืนนี้ครับแล้วก็ยังคงไหลบ่าเข้าท่วมถนนกาญจนวนิชครับพื้นที่บ้านบางดานครับแถวแถวโชว์รูมมาสด้าตรงนั้นแหละครับทั้งสองฝั่งถนนเลยครับ ยังคงมีน้ำท่วมผิวการจราจรครับการสัญจรเนี่ยไปได้นะครับแต่ว่ารถเล็กเนี่ยลำบากหน่อยครับตำรวจต้องมาอำนวยความสะดวกครับรถที่ไม่กล้าเสี่ยงก็ถอยกลับครับ เป็นผลมาจากฝนที่ตกซ้ำลงมาเมื่อคืนครับทำให้น้ำจากเขารูปช้างครับไหลบ่าเข้าท่วม บนถนนกาญจนวนิชนะครับแถวแถวบ้านบางดานบริเวณนั้นแหละครับในพื้นที่ ตำบลเขารูปช้างครับทีมงานตัวพ่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาเมื่อช่วงเช้าครับสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ